One, two, three, 1, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 1, 2, 3.
Okay, party people in the house. Okay, in the house. Okay, party people in the house.
สวัสดีครับ เรายังอยู่ในวันเดิมนะครับผมก็ เมื่อกี้นี้นะครับชิมไปแล้วนะครับรีวิวไปแล้วสำหรับจอห์นสมิธนะครับผมก็ไม่คุยเรื่องแต้มแล้วนะครับวันนี้เราจะบอกเรื่องรสชาติอย่างเดียวนะครับวันนี้ครับเรายังมีอีก1ตัวนะครับซึ่งเข้ากับบรรยากาศในช่วงอากาศหนาวๆไม่ค่อยหนาวแล้วนะครับแต่ว่าบรรยากาศของการเฉลิมฉลองในช่วงปีใหม่นี้นะครับก็เป็นตัวนี้ครับ นี่ครับ Erdinger นะครับ Schneewhite นะครับหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Snow White นั่นเองนะครับ Erdinger นะครับ Snow White นะครับผมซึ่งเบียร์ตัวนี้นะครับเป็นเขาต้องบอกว่าเป็น season beer นะครับ1อันเพราะว่าไม่ได้มีขายตลอดเวลานะครับเขาจะออกมาเนี่ยทำออกมาเนี่ยนะเฉพาะในช่วงของการเฉลิมฉลองนะครับคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่เท่านั้นเองนะครับผมซึ่ง ตัวนี้เนี่ยนะครับ หาซื้อได้ที่ประเทศไทยนะครับอันนี้ผมได้มาจาก ฟู้ดแลนด์นะครับผมอ่ะมาที่ขวดก่อนนะครับขวดก็อันนี้เลยนะครับโลโก้ก็สวยแบบนี้ นะครับผมเป็นรูปของหิมะนะครับก็เข้ากับ ชื่อเลยนะครับ Snow White นะครับผมนี่นะครับมีหิมะนะครับฝาครับนี่ครับ สวยมากนะครับต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับนี่นะครับผมดีไซน์ออกมาได้แบบน่ารักทีเดียวนะครับผมมีหิมะโอเคนะครับมาที่ขนาดบรรจุก็อย่างที่เห็นกันนะครับ Erdinger ในบ้านเรานะครับ1 pint นะครับ500นะครับ500 ml นะครับ500 cc นะครับผมแอลกอฮอล์ตัวนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ 5.6% นะครับก็จะหนักขึ้นมากว่าตัวที่เป็น Weiss Beer ธรรมดาของ Erdinger เนี่ยนะครับ Erdinger ธรรมดา Weiss Beer ธรรมดาจะอยู่ที่ 5.3 นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 5.6 นะครับก็เข้มข้นขึ้นมานิดนึงนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยยังคงเป็นต้องบอกว่าเป็น HefeWeizen อยู่นะครับ HefeWeizen เหมือนที่เคยเล่ากันไปแล้วก็คือมันจะเป็นเบียร์ที่ มีเขาเรียกว่า natural cloudy นะครับหรือว่ามีความขุ่นในตัวเองนะครับผมก็ไม่ใสนั่นเองซึ่งเดี๋ยวนี้แหละ ผมเชื่อว่าสำหรับเบียร์ขุ่นเนี่ยเพื่อนๆคนไทยก็น่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะครับเช่น Hoegaarden หรือว่าเดี๋ยวนี้ Erdinger Paulaner นะครับก็เยอะแยะทีเดียวในบ้านเรานะครับอ่ะไปชิมกันเลยดีกว่านะครับอยากกินมากนะครับอันนี้เป็นตัวที่ผมแบบรู้สึกอยากกินเป็นพิเศษนะครับก็เดี๋ยวไปเปิดลองชิมกันเลยนะครับ นี่ เปิดยากนิดนึงนะครับเพราะว่ากลัวฝามันเสีย ไม่รู้ว่าถ้าเกิดรอดรอบนี้ไปได้แล้วเนี่ยนะครับปีหน้าเขาจะมีมาขายอีกหรือเปล่านะครับอ่ะเปิดออกมาเรียบร้อยนี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ โอเคนะครับซึ่งแก้วที่เราจะใช้ในการชิมวันนี้แน่นอนครับ ก็เป็นแก้วนี้นะครับแก้ว Weizen นั่นเองนะครับนี่นะครับ เทลินกันเลยนะครับ ล้างมาเรียบร้อย นะครับโดยธรรมชาติของเบียร์ Weizen นะครับ ก็จะเนี่ยครับ ชัวร์เลยนะครับฟองหนานุ่มนะครับกลิ่นหอม นะครับแล้วก็สีขุ่นนะครับเดี๋ยวเรารอเขาสักนิดนึงนะครับแล้วก็ carbonation นะครับหรือว่าความซ่าเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากว่าเขามีส่วนผสมของ wheat malt นะครับหรือว่าข้าวสาลี malt ที่เอาไปข้าวสาลีนะครับที่ทำให้มันเป็น malt นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะค่อยๆนะครับลินก็ตอนนี้อาจจะต้องคุยกันเรื่องของสีก่อนนะครับสีเนี่ยนะครับออกเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับไม่เข้มมากกลางๆดีกว่าไม่ถึงก็อ่อนนะครับแต่ว่า ขุ่น นะครับก็ตามธรรมชาติของ HefeWeizen เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆลินเนาะลินเบากว่าเดิมนิดนึง นะครับ เริ่มได้กลิ่นแล้วนะครับ นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้กล้วยมากนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ธรรมชาติของเบียร์ HefeWeizen นะครับก็จะออกกลิ่นเป็นผลไม้นะครับเป็นกล้วยนะครับบางครั้งผมก็ได้กลิ่นคล้ายๆ สับปะรดเหมือนกันนะเช่นตัว Weihenstephaner นะครับตัวนั้นเนี่ยบางผมรู้สึกนะส่วนตัวผมว่าคล้ายๆออกมีอมเปรี้ยวๆแบบสับปะรดอะนะครับไม่ใช่กล้วยซะทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นของเขาเรียกอะไรนะครับอบเชยนะครับนิดๆจางๆบางๆนะครับแต่ตัวนี้เนี่ย ไม่ได้กล้วยมากนะครับไม่ได้กล้วยมากนะครับออกเป็นไปทางมีอบเชยนะครับแล้วก็ ดมจากอันนี้ได้กลิ่นชัดกว่า นะครับมีอมเปรี้ยวนิดๆนะแต่นิดเดียวนะครับให้สังเกตฟองนะครับ น่ากินจริงๆนะครับผม ต่างกับตัว อันก่อนเลยนะครับสำหรับจอห์นสมิธนะครับผมตัวนั้นเนี่ย ฟองเขาจะเป็นฟองสไตล์ bitter นะครับจะเป็น creamy top แต่อันนี้จะออกแนวหนานุ่มนะครับแล้วก็เยอะนะครับ อุณหภูมิตอนนี้กำลังดีมาก นะครับค่อยๆลิน ไปเรื่อยๆ นะครับผมซึ่งเวลาใครกินอันนี้จะเยอะไปนิดนึงนะครับเวลาใครทานเบียร์ Weizen เนี่ยนะครับต้องบอกว่าอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับในการค่อยๆให้ฟองเขายุบตัวลงไปเองนะครับหรือว่าจริงๆเนี่ยมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการเทไม่ให้มีฟองมากนะครับก็คือคว่ำแก้วครอบลงไปนะครับแล้วเทแต่ว่าผมเคยลองแล้วนะครับไม่ work นะครับเพราะว่าอาจจะใช้แก้วผิดไซส์หรือไงไม่รู้นะครับเสียดายของนะครับอย่าไปทำตามกันนะครับผมก็ถ้าใครจะทำเนี่ยขอให้ฝึกให้ดีนะครับแก้วต้องถูกไซส์นะครับแล้วก็ไปฝึกให้ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเป็น HefeWeizen เนี่ยเขาจะมีตะกอนอยู่ด้านล่างนะครับเป็นตะกอน Yeast นะครับก็ เวลาเทเนี่ยก็ให้เขย่าแต่อันนี้ยังเหลือน้ำเบียร์มากเกินไปถ้าเหลือประมาณสัก 20% ท้ายๆเนี่ยครับให้เขย่านะครับแล้วเท ลงไปให้หมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ชิมเลยดีกว่า เดี๋ยวกลิ่นจะพูดหลังจากชิมนะครับ เป็นเบียร์ที่ต้องบอกว่า ไม่ค่อยเหมือน Weizen เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าความเป็นกล้วยนะครับความเป็นผลไม้สีเหลืองเนี่ย ไม่เด่นนะครับต้องบอกว่าไม่เด่นอันนี้เนี่ย คล้ายๆพวก ต้องบอกคล้ายๆพวก ถ้าใช้ผมนึกออกตอนนี้นะครับผมนึกถึงตัว Oktoberfest ของ Paulaner นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะมีความมันมากกว่าเนื่องจากว่ามันเป็น HefeWeizen นะครับมันจะไม่ใช่แบบกล้วยจ๋าๆจัดๆนะครับ มีความ dry นะครับในช่วงต้นนะครับกลิ่นหอมยังมีนะครับแต่ไม่ได้หอมกล้วยผมว่ามันหอมไปทางหอม Malt ธรรมดามากกว่านะครับ มีความ dry นะครับมีหวานมาท้ายๆนิดเดียวนะครับไม่เลี่ยน ความซ่า มีความซ่านะครับที่ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับความซ่าชัดเจน นะครับความซ่าเด่นเลยนะครับแล้วก็ แต่ความหวานเนี่ยถ้าเทียบกับตัวที่เป็น HefeWeizen ตัวอื่นนะครับ ตัวนี้จะออกค่อนข้าง dry มากกว่านะครับความรู้สึกผมนะมัน dry มากกว่าแล้วก็ ใครที่คาดหวังกับเบียร์แบบ HefeWeizen นะครับหอมๆดื่มสบายๆเนี่ยตัวนี้อาจจะ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ว่านิดเดียวนะครับไม่ได้ดื่มยากนะครับต้องบอกว่าเป็น HefeWeizen ที่มีเซอร์ไพรส์นะครับไม่ได้นุ่มนวลมากนักนะครับแต่ว่าอันนี้ออกแนวแบบหนักแน่นขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ย ผมว่าออกไปทาง ตัวที่เป็นเขาเรียกว่า Pilsner มากกว่านะครับผมเป็นพวก Lager มากกว่า นะครับตามนั้นเลย นะครับผมก็ยังไงนะครับลอง หาชิมกันดูนะครับผมสำหรับตัวนี้ครับ บ๊ายบายครับ
1, 2, 3, 1, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 1, 2, 3.
Okay, party people in the house. Okay, in the house. Okay.